สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่านะคะ NineEntertain ไนท์ไลฟ์อยู่กับออนพัทิราค่ะ ปีนี้พิเศษมาก ๆ นะคะ เพราะว่าเราเปิดโหวตให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถโหวตกันมาได้กับขวัญใจมหาชนค่ะ จะเป็นคู่จิน คู่จิ้น คู่ขวัญคู่ที่คุณชอบนะคะชายชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายได้หมดเลยนะ พิมพ์แค่ชื่อนะคะของศิลปินที่คุณชื่นชอบค่ะ แล้วส่งมาได้เลยที่ SMS ของเรานะคะ หมายเลข 4689191 จนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้เท่านั้น พิมพ์แค่ชื่อศิลปินที่ชอบนะ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ชื่อรางวัลนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้ใครจะได้รางวัลขวัญใจมหาชนกันไปค่ะ แต่คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆเนาะไม่ว่าจะช่วงไหนร้อนร้อนแต่ยิ่งกว่าอากาศร้อนนะคะ ก็คือความฮอตของสาวคนนี้ค่ะ กับสาวลิซ่าBLACKPINK ที่เพิ่งจะมาฉลองวันเกิดครบรอบ 26 ปีที่ประเทศไทยของเรากันไปนะคะ และงานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงร่วมงานด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสาวเดียร์น่าค่ะ ที่รู้จักกับลิซ่ามานานมาก ตั้งแต่สมัยสาวลิซ่าเป็นเด็กฝึกเลยแหละ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้ไปร่วมงาน birthday ของไอดอลซุปตาร์เกาหลีสายเลือดไทยลิซ่าBLACKPINK ที่ปีนี้ตั้งใจมาฉลองวันเกิดอายุ 26 ปีกับครอบครัว แล้วก็ก๊วนเพื่อนที่เมืองไทย งานนี้สาวเดียร์น่าก็เลยลงมือทำเค้กก้อนโตให้เป็นของขวัญ แต่อลังการซะจนเจ้าของวันเกิดไม่กล้ากินซะอย่างนั้นน่ะ
มา 3 วันค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าจัดวันแรกที่มาถึงเลยค่ะ สู้เหมือนกันนะ บินมาจากมะนิลา แล้วก็มาถึงก็ตอนเย็นก็วันเกิดเลยค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรค่ะ แต่ว่าทำเค้กให้ ก็คือเดียพอดีทำร้านขนมแล้วก็ร้านชานมอยู่แล้ว เราก็เลยเอาเค้กที่เป็นของทั้งสองร้านนี้ให้น้องเลยค่ะ แต่ว่าก็ทำสุดฝีมือมาก ดีใจที่น้องชอบ ตั้งใจทำเค้กม้าหมุน ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า เค้กม้าหมุนต้องปั้นนานมากค่ะ 3-4 วัน คือพอบอกว่าจะทำเค้กให้ลิซ่าทุกคนก็แบบตั้งใจกันมาก อยากทำให้น้อง happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลิซ่าเห็นว่าไงบ้าง
ก็แบบโอ้ยหนูไม่กล้ากินเลยอ่ะ มันสวยมากอ่ะพี่เดีย มันแบบมันกินได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่กล้าตัดจริง ๆนะคะ
ก็คือน้องไม่กินเหรอ
ไม่กิน กินแค่บราวนี่อีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าม้าหมุนมันเราเห็นแล้วก็ไม่กล้าที่จะเอามีดไปเฉือนมันอ่ะเขาก็รู้สึกว่าอยากตั้งเอาไว้ให้คนมองดีกว่าอวยพรอะไรเหรอโอ๊ยจำไม่ได้อ่ะพูดเยอะอ่ะก็ปกติเลยค่ะ แต่ก็ขอให้แบบ เราก็แค่บอกว่าเราจะอยู่ข้างๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังคงอยู่ตรงนี้ตลอด แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาได้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตอนนี้สาวเดียร์น่าก็แค่วอร์มเสียงพร้อมซ้อมเต้น เตรียมไปโบกบงเชียร์สาวลิซ่า ในคอนเสิร์ตรอบ encore ของวง BLACKPINK ที่จะมาสาดความสนุกให้เหล่า Blink ได้ฟินกันอีกรอบ ในวันที่ 27 และ 28 พฤษภาคมนี้ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแบบครบแก๊งเลยทีเดียวค่ะ
เชื่อว่าเหล่า Blink เองเนี่ยก็รอกรี๊ดสาวๆ BLACKPINK กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไปต่อกันที่พระเอกหน้าหนวดคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ปกติจะเห็นเป็นหนุ่มแบบอารมณ์ดีกวนๆหน่อยแต่วันนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าพี่บอยปกรณ์เขาจะมาในแบบมาดเข้ม ประกาศจะเอาผิดคนขี้โกงให้ถึงที่สุดค่ะ
ทันทีที่รวบรวมหลักฐานได้มากพอ พระเอกจอมเกรียนบอยปกรณ์ก็แท็กทีมกับผู้กำกับหนังคนดังกอล์ฟปวีน เดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังโดนเพจขายของเล่นออนไลน์โกงค่าโมเดลและ figure ไป ซึ่งมีผู้ตกเป็นเหยื่อทั้งในและนอกวงการ จนมีมูลค่าความเสียหายสูงถึง 20 ล้านบาท งานนี้เฮียบอยย้ำชัดว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแน่นอนค่ะ
ความจริงแล้วก็ไปก็คือต้องรวบรวมเรียกว่าอะไรครับหลักฐานทุกอย่างรายการทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าข้อความที่เราคุยกับตัว ร้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเอาหลักฐานไปด้วยไปแจ้งความด้วยก็ใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะครับผมเป็นเคสใหญ่นะของเราก็เยอะอยู่เอาว่าของผมก็7หลักอ่ะเขาก็กำลังรวบรวมผู้เสียหายแบบทุกๆเคสที่มีการแจ้งความไปเนี่ยครับเพราะว่าบางคนก็รวมกลุ่มกันไปแจ้งความบางคนก็แยกไปแจ้งความเองนะตอนนี้เขาก็กำลังเอาเคสที่เป็นคดีเดียวกันเนี่ยมารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวรอเรียกว่า พิจารณาคดีทีเดียวเลยอะไรทำนองนี้ครับผมว่าคืนเงินให้ผู้เสียหายทุกคนนะครับโทษจากหนักมันจะได้เป็นเบานะเพราะว่าคือยิ่งยอดมันยิ่งเยอะความเสียหายมันยิ่งเยอะโทษมันก็ยิ่งเยอะครับแล้วก็ คือสิ่งที่ตัวเขาทำเองอ่ะ ไม่ว่าเขาจะมันเกิดจากปัญหาอะไรซึ่งเป็นส่วนตัวของเขาอะแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ควรจะเอามาลงกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถึงจะออกปากว่าเข็ด แต่ในเมื่อของมันต้องมี เฮียบอยก็คงไม่หยุดซื้อ แค่ต้องเช็คชัวร์ให้ดีก่อน เพราะไม่อยากโดนโกงซ้ำสองอีกค่ะ
เอาตอนนี้ขอเปลี่ยนอารมณ์มาแบบม่วนๆกันหน่อยดีกว่าค่ะ ต้องยอมรับนะว่าเพลงหมอลำเนี่ยสนุกมากแล้วก็กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ แต่ละวงแต่ละคณะเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าก็ต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ม่วนกันยาวๆหน้าฮ้านยันเช้า เพราะเมื่อไหร่ที่หมอลำไปตั้งเวทีเมื่อนั้นบอกเลยว่าคึกคักแน่นอน จากเดิมที่แฟนตัวยงของวงหมอลำเท่านั้นที่จะตั้งตารอให้หมอลำคณะโปรด เดินสายมาใกล้บ้าน แต่ว่าตอนนี้ความนิยมนั้นขยายวงกว้าง ชัดเจนด้วยการขึ้นเวทีของวงระเบียบวาทศิลป์ในงาน Big Mountain ที่มีคนแน่นทั้งพื้นที่เลยละค่ะตำนานวงหมอลำที่อยู่มานาน 48 ปีอย่างวงเสียงอีสาน ที่มีนกน้อยอุไรพรดูแล ดีใจที่มีคนชื่นชอบหมอลำมากขึ้น ตนนั้นพร้อมปรับโชว์ให้ทันสมัย แต่ยังคงรักษาศิลปะวัฒนธรรมเดิมที่เป็นเสน่ห์ของเสียงอีสาน คอสตูมต้องโดดเด่น แสงสีเสียงก็ถึงใจ พร้อมกับย้ำเรื่องการแสดงที่ต้องมีขอบเขต ไม่ล่อแหลมแล้วก็ไม่หยาบคายค่ะ
เราทำวงมา 47-48 ปี ก็ไม่เคยได้หยุดอยู่กับที่ ไม่เคยได้ย่ำอยู่กับที่นำสิ่งใหม่ๆของกลุ่มวัยรุ่นบ่ว่าสิเป็นเพลงอินดี้หรือสตริงอย่างสี่ค่ะ เอามาทำดนตรีใหม่ cover ใหม่ อันนี้ก็ส่งต่อยอดได้มาก ปกติสโลแกนของเสียงอีสานคือเสียงฟังแล้วสบายหู แสงดูแลสบายตา เราจะไม่มีไฟวูบวูบวาบวาบวับวับแวมแวมแต่ณตอนนี้สิ่งที่คุณขอมาอะลงทุนใหม่ไฟ ลงทุนใหม่เครื่องเสียงชุดเก่าชุดเดิม ที่เป็นของพ่อหลอดอะเนาะในยุคของท่านก็ยกขึ้นหิ้งแล้วคุ้มกับคำชม เพราะว่าคนรุ่นใหม่ มาหน้าเวทีเนี่ยมาเสพ มามักม่วนมาเต้นหน้าฮ้านเต้นหน้าเวที แทบจะไม่นั่งเลย บางชุดที่เฮาเฮ็ดไว้ทำชุดแล้วลงชุดไม่เข้ากับโชว์เราเองยังไม่ได้ใช้เธอเลย อย่างนี้ก็ต้องเอาลงเอาเธอลงไว้เก็บไว้ แล้วก็สร้างเพลงใหม่สร้างโชว์ใหม่ขึ้นมาให้เหมาะกับชุดนั้นได้เอากลับมาใช้
ด้านราชินีหมอลำจินตหรา พูนลาภแม้ปัจจุบันจะลดขนาดวงให้กระทัดรัดมากขึ้น เพื่อการเคลื่อนย้ายวงเวลาไปแสดงคอนเสิร์ตในที่ต่างๆ แต่ด้วยคุณภาพของการแสดงที่สนุกสนาน และมีเพลงใหม่ๆ มาเอาใจแฟนๆ อยู่เรื่อยๆ ประกอบกับความเป็นมืออาชีพ ก็เลยไม่ทำให้เจ้าภาพต้องกังวลใจ ชื่อชั้นของจินตหราจึงเป็นวงอันดับต้นๆที่ถูกนึกถึงอยู่เสมอค่ะ
ความสนุกสนานเนาะคนอีสานคออีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิมักม่วนจั่งซี้แล้วพี่จินก็สิอาจจะเป็นตลาดทางเลือกบ้างของคนอีสานพอถูกเลือกไปแสดงบ่อยมากขึ้น ก็ออกผลงานเพลงมาบ่อยๆ เพลงไหนที่คนชอบมากๆ คนก็จะจ้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วงตอนนี้บ่ได้ใหญ่คือจั่งวงหมอลำของน้องๆเพิ่นที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะซุมื้อนี้เนาะ ในกฎระเบียบของเฮาก็สิหนึ่งก็สิการทะเลาะวิวาทเนี่ยเฮาก็สิบ่มี เพราะว่าดีอย่างหนึ่งคือ ควบคุมได้เยอะขึ้น เพราะจำนวนคนมันน้อยลง สมมุติรายการเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเขา หรือว่ารายการเพิ่นบ่ได้นี่น้องๆทุกคนต้องเตรียมพร้อมเจ้าของ โดยที่บ่ต้องให้เจ้าภาพเพิ่นยาก ใช่ แล้วก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อน อย่าไปเดินเพ่นพ่านให้แบบมองว่าอันนี้ วงจินตหราเด้อนี่มาเฮ็ดความเสื่อมเสียอิหยังซี้ก็จะมีประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่น้อง ก็จะดูแลกันง่ายหน่อยเนาะเขาก็จะเหมือน ประสบการณ์เยอะก็ไปหลายที่
หมอลำซิ่งบัวผัน ทังโสที่ชัดเจนเรื่องท่าเต้นสุดแซ่บไม่มีแผ่ว พร้อมย้ำหมอลำซิ่งที่เน้นความบันเทิงแนวสองแง่สองงาม ก็เป็นแค่การแสดงบนเวทีเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ
การฟ้อนการเต้นการเกี้ยวการอุ้มกัน มันตั้งแต่นานแล้ว ไม่ใช่ว่าเรามาเพิ่งเป็น คุณเพิ่งมาเล่นโซเชียลคุณเพิ่งเห็นบัวผันในการแสดงทุกคนไม่เหมือนกัน การหากินแปลกแหวกแนวไม่เหมือนกัน ดูในการ entertainment ดูการแสดงดูให้เป็นศิลป์ทุกคนต้องดูว่ามันเป็นเอกลักษณ์ประจำของบัวผันไปแล้ว บัวผันจะเป็นคนเล่นหนัก เอาจริงเล่นจริงทำจริงแสดงจริง นี่แหละคือบัวผันของแท้ต้องเซ็กซี่แล้วก็เต้นแรง
วงหมอลำมาแรงอีกหนึ่งวงในยุคนี้ แสงทองฟินแลนด์ ที่มีแพรวพราวแสงทองเป็นนางเอกของวง คู่กับสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ยอมรับนะคะว่าต้องปรับตัวเรื่องการแสดงอยู่เสมอ โดยยังคงเอกลักษณ์ของวงเอาไว้ เพียงแต่อาจจะต้องปรับตัวโชว์ให้เข้ากับสถานที่ที่ไปจัดแสดง ส่วนการใช้คำหยาบในการแสดงก็คงขาดไม่ได้ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับโชว์ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วแค่ลำซิ่งเด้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 งเราจะสอดแทรก 1 วัฒนธรรม 2 โชว์ ไม่ว่าจะเป็นโชว์สี่ภาค เช่นลำภูไทยอะไรเงี้ย คือพอเราลำขึ้นปุ๊บเนี่ยคือแบบคนก็จะฟ้อนตามลำซิ่งอ่ะ มันต้องเล่นแรงๆหน่อย ถ้าจะมาพูดแบบว่าเรียบร้อยอะไรเงี้ย บางทีอ่ะมันก็ไม่ได้ดึงดูดใจคนดูก็จะง่วงอย่างเงี้ย เหมือนหมอลำซิ่งมันต้องมีสอยสอยพี่น้องฟังสอย มันต้องสองแง่สองง่าม คนถึงจะแบบหัวเราะสนุกสนานและเฮฮาแต่บางคนก็อาจจะก็มีบ้างแหละคนที่แบบ โอ๊ย แบบพูดอะไรแบบลามกอะไรประมาณนั้น แต่ คนส่วนมากเขาก็มีความสุข เพราะว่าคนที่เข้ามาดูเขารู้แล้วว่าสไตล์ไหน แต่ก็ต้องดูสถานการณ์งานด้วยว่า สมมุติว่างานนี้เป็นงานผู้ใหญ่ ที่มีโต๊ะจีนมีแต่ผู้ใหญ่นั่ง เราก็จะงด
หมอลำยุค 5G ไม่เพียงหน้าเวทีที่มันจัดเต็มเท่านั้น แต่ทุกวงยังนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยกระจายขยายการแสดงสู่วงกว้างมากขึ้น ผ่านช่องทางออนไลน์ที่ง่ายแล้วก็สะดวก นอกจากการไลฟ์ให้ดูโชว์กันสดๆแล้ว นักแสดงก็ยังใช้โซเชียลส่วนตัว เผยเบื้องหลังการทำงาน ตั้งแต่การแต่งหน้าจนถึงขึ้นเวที เพื่อให้เหล่า FC ได้รู้สึกใกล้ชิด แล้วก็คอยติดตามอยู่ตลอดนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงคะม่วนไหมคะม่วนจริงๆนะหมอลำตอนนี้ค่ะแต่ขอเปลี่ยนอารมณ์มาที่ของแฟชั่นกันบ้างดีกว่าคำนี้นะกับว่าของมันต้องมีคุณผู้ชมมันต้องมีก็ต้องมันต้องมีจริงๆนะคะโดยเฉพาะกระเป๋าค่ะแบรนด์จากฝั่งเกาหลีอย่างแบรนด์CARLYN ที่ก่อนหน้านี้โอ้โหตามหากันให้ทั่วนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องบินไปซื้อไกลถึงเกาหลีแล้วค่ะเพราะเขามาเปิด Pop Up Boutique ที่สยาม Discovery The Exploratorium ค่ะ
สยาม Discovery The Exploratorium ตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำเทรนด์ที่กำลังเป็นกระแส Talk of the Town กับกระเป๋าสุดฮอตแบรนด์ CARLYN จากเกาหลีใต้ ที่ก่อนหน้านี้เปิดจองพรีออเดอร์ไปแล้ว 2 ครั้ง ได้รับกระแสตอบรับดีจากเหล่านักช็อป ที่มาเข้าแถวรอต่อคิวข้ามคืนหลายพันคน จนสินค้าหมดเกลี้ยงภายใน 11 นาทีค่ะล่าสุดสยาม Discovery ไม่รอช้า จับมือกับแบรนด์ CARLYN เปิดตัว CARLYN Pop Up Boutique แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมเปิดตัวกระเป๋า CARLYN คอลเลกชันใหม่และสีใหม่เป็นครั้งแรก ระหว่างวันที่ 1-30 เมษายน ณ ชั้น G ที่สยาม Discovery ค่ะ โดยภายในงานเปิดตัว CARLYN Pop Up Boutique แห่งแรกในประเทศไทยครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากอลิเซียลี ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการด้านการสร้างสรรค์แบรนด์ CARLYN เหินฟ้ามาร่วมงาน รวมทั้งยังมีเหล่าศิลปินดาราตบเท้าเข้าร่วมงานอัปเดตเทรนด์กระเป๋าแบรนด์ฮอตกันเพียบ ทั้งบอยปกรณ์ อินสาริน แบงค์ทิติ รีมอภิชยา แล้วก็อีกมากมายค่ะ สำหรับ CARLYN Pop Up Boutique แห่งแรกในประเทศไทย ที่ชั้น G สยามดิสคัฟเวอรี่ The Exploratorium จัดเต็มกระเป๋า CARLYN หลากหลายรุ่น พร้อมทั้งสีใหม่ที่เปิดตัวพร้อมเกาหลีใต้เลยทีเดียว เอาเป็นว่าใครที่ไม่อยากตกเทรนด์อย่าลืมมาชมมาช็อปกระเป๋าแบรนด์ CARLYN คอลเลกชันยอดฮิตและคอลเลกชันใหม่ พร้อมสีสันให้เลือกเป็นเจ้าของอีกเพียบ ห้ามพลาดกับ CARLYN Pop Up Boutique แห่งแรกในประเทศไทย ระหว่างวันนี้ถึง 30 เมษายน ที่ชั้น G สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ
หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ออนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ